ตีกระแทกไม่หลุดครับสุวิทย์รออยู่ด้านหลังแล้วโทซากิตีติดบล็อกเซฟขึ้นมาเอ้า แกะขึ้นมาแล้วโอ้โห
โอ้ โฮ
คือบอลมันไปโดนตะข่ายแล้วมันวิ่งพุ่งลงมาครับต้องพยายามตัดเล่นแล้วบอลไปห่ลุดออกหลังไป
ค่ะ ใช เป็นแต้มที่มันนะคะแต้มนี้
<laughs> ลุ้นครับลูกนี้
ค่ะ เนี่ยค่ะ
คือลูกนี้ถ้าเป็นเซตเตอร์เนี่ยก็จะ ชำนาญในการแกะลูกจากเน็ตได้ดี
ค่ะ
แต่ด้านหลังก็จะวิ่งเข้ามาช่วยด้วยก็เลยสวนกับทางบอล
ค่ะ
สองคนเสิร์ฟครับ16-21โอ้รับไม่ดีเท่าไหร่ครับโทสกิ ตีลูกนี้เซฟบล็อกขึ้นได้สวิตรับแล้วยกมานภาเดชเหมือนเดิมโอ้ยแต่ว่า
โอ้ โฮ
โดนอนุชดักเอาไว้ครับ
ค่ะ ต้องมีสักลูกอนุชบอก
<laughs>
เนี่ยค่ะ
โอ้แล้วบอลค่อนข้างให้ลึกด้วย
ใช่ค่ะ
จังหวะเข้ามาแล้วเนี่ยมันเหมือนเสียจังหวะไปนิดนึงต้องโถมตัวเข้าไป
ค่ะ
ตามมาครับ17-21ที่มาเจ้าเดิมครับ แต่โอ้แล้วตีลูกนี้ เจ้าตัวก็มั่นใจว่าเป็นทัชบอลแต่ว่าทางผู้ตัดสินที่หนึ่งครับให้เป็นบอลออกก็ขอ challenge ดูครับทางไดมอนด์
อ๋อ ผู้ตัดสินให้เป็นบอลทัช ค่ะ ให้ฝั่งไดมอนด์เป็นบอลทัชนะคะ
เปลี่ยนคำตัดสินเป็นทางไดมอนด์ครับ
ค่ะ
น่าจะด้วยการยอมรับของทาง ผู้เล่นของพิษณุโลกอยู่แล้วด้วยครับ
ค่ะ
ตีติดเอ้ายัง
อืม
ใช้เท้างัดขึ้นมาลูกนี้ แต่บอลมันเป็นพุ่งโดนเน็ตแล้วเด้งลงพื้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
23-17 ครับโอ้ เริ่มเข้าใกล้สู่ชัยชนะของไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครครับสำหรับในแมตช์นี้ครับต้องการอีก2คะแนนเท่านั้นในการปิดแมตช์ ยกมาหัวเสารัชดลเลือกลูกนี้ครับตีกระแทกบล็อกฉลับหลุดออกหลังไปครับ เนี่ยหลุดโดนบล็อกแล้วต้องทัดแบบนี้ครับ
ค่ะนี่ค่ะ
ให้มันเก็บยากๆเนี่ย จะเอาวงบอกออกหรือเปล่า
คือต้องเล่นกับบล็อกให้เป็นนะคะถ้าเจอบล็อกสูงๆอะค่ะ
ครับ ครับดีครับลูกนี้แล้ว3 เมตรโอ้ลูกนี้เหยียบเส้นหรือเปล่าครับ
โอ้โฮ น่าจะเหยียบเส้นค่ะ
เอาเหยียบเส้นครับว่าทำท่าโอเวอร์แล้วครับ
ก็คือ สวยอะค่ะลูกก็
ลูกที่ 2 ของสวิตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
จะมีทางนภาเดชเนี่ยครับค่อนข้างจะเช็คเส้นตอนขึ้นได้ดี
ค่ะ
ไม่ค่อยจะโดนจับบอลโอเวอร์ เขตรุกเท่าไหร่แล้วจังหวะผลักลูกนี้ครับกระแทกบล็อกออกไป
อ๋อ เป็น
Set point และ match point ของทางไดมอนด์ฟู้ดพลอยเทปสมุทรสาครครับ ทาคาฮิโร่โทสกิครับลงมาเสิร์ฟ ยกไปด้านหลังและชนนนี่ครับยังไม่ยอมครับตีใส่บล็อกของสุวิทย์มหาสิริโยธินครับหลุดออกไปไล่ตามมา 20-24 โอ้มี4 set point ให้ต้องรักษาครับ
ก็ยังเป็นฝั่งไดมอนด์ที่ยังได้เปรียบอยู่นะคะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นฝ่ายรับเสิร์ฟแล้วรุกกลับมาได้ทันทีด้วย
ค่ะ
side out ครั้งเดียวคือชนะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเปลี่ยนกิตติกรครับลงมาเซตครับ โอ้ยลูกโอ้ย
โอ้โฮ
ตีออกแล้วแต่ว่าไปขวางทางปืนเองครับ
ค่ะ ก็คือกะว่าจะทัช แต่ว่าบอลไม่ทัชนะคะ
โอ้ ก็เรียบร้อยครับในการเก็บชัยชนะในเซตที่ 4 ไปครับปิดแมตช์ไปด้วยคะแนน 25-20 ครับสำหรับไดมอนด์ฟู้ดไฟเทสสมุทรสาครครับเอาชนะพิษณุโลก VC ไปด้วยสกอร์ 3-1 เซตครับ นะครับ